สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนและพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักสู่ผู้สู่คน ตอนนี้เนี่ยฝนก็ยังบ่ตกหน้าเขากับบ่ทันได้หว่าน ได้เผาตะทานไว้ใส่ ลุงขอฝากเนื้อฝากตัวนะครับเด้อเป็นสมาชิกใหม่ ฝนแรงลุงพาเลาะลงใต้ ไปหาเลาะจักข้าว โดยสิ อาศัยนกใหญ่จากขอนแก่นไปลงภูเก็ต เลาะจักข้าวสี่ห้ามื้อนะครับเนาะส่วนสิไปใส่มาใส่นั่นนั่นลุงก็บ่ทันหูจักดอกบ่ได้แพลนไว้ กะเชิญชวนนะครับไปเที่ยวน้ำกันไปหาเลาะน้ำกันไปเว้าแล้วก็มาไป ก่อนสิออกเดินทางไปหาเลาะลูกชายปังปังอายุได้เพิ่งห้าเดือนหนึ่งครับเลยได้อาบน้ำอาบท่าทำความสะอาดแล้วเอาไปฝากอ่าโรงแรมเลี้ยงสัตว์ครับให้เขาเลี้ยงไว้ถ่าเนาะครับเนาะระหว่างที่ลุงเดินทางไปหาเลาะนี่ เอาไปฝากให้เขาเลี้ยงไว้ก็บ่ซั่นนี่เขาสิอยู่คนเดียวบ่ได้ครับ เช็คอินแล้วระหว่างรอขึ้นเครื่องบินครับก็ได้เจอกับคุณลุงคุณป้านะครับผู้สูงอายุคือลุงนี่ละเพิ่นว่าเพิ่นบ่เคยไปไสจักเที่ยวซั่นขอคำแนะนำเลยค่ะซั่นเพิ่นว่าก็เลยได้ให้คำแนะนำเพิ่นครับ บ้านคำแพงเกษตรสมบูรณ์
จ้ะ
สิไปไสก็สิไปภูเก็ต
สิไปภูเก็ตจ้ะ
โอ้ไปยังภูเก็ตบัดนี้
ไปหาลูกสาวจ้ะ
ไปหาลูกสาวเนาะ
จ้ะ
บ่เคยไปแต่ภูเก็ตอ่ะ
บ่เคยค่ะ
เออเครื่องบินก็บ่ขี่จักเทื่อ
บ่
ติโอ้ดีดีดีเทื่อนี้เป็นประสบการณ์เนาะ
ครั้งแรกในชีวิต จ้ะ
เออเอาไปนำกันนี่ล่ะคันว่าจั่งซั้น
ยัง หาไปบ่ถูกเฮ็ดจั่งใด ไปหาไปตกใต้ตกอิหยัง โอ๊ย คิดนำหลานยังโทรนำตลอด
บ่มีปัญหาดอกครับเพราะว่าขึ้นไปเขาก็ พาไปนั่งคือเก่าเราไปนั่งบ่ถูกก็ได้เขาแนะนำคือเก่าพนักงานเขาเนาะ
จ้ะ
กระเป๋าเรามีใบใหญ่บ่คือมันเท่านี้
บ่จ้ะ สิเอาไปนั่งไว้ตาก
เออส่ำนี้ก็เอาขึ้นเออเออ
สิไปไว้หม้องอันนี้
เออเอาไปไว้ขึ้นเทิงๆชั้นเทิงๆ กำลังย่างขึ้นไปขี่นกใหญ่พี่น้อง ไปภูเก็ตกัน ระหว่างเดินทางครับอยู่เทิงเครื่องบินนะครับหรือนกใหญ่นี่เนาะครับเนาะบ่มีแนวเฮ็ดเหลียวไปข้างนอกหน้าต่างงามงามก็เลยได้เก็บภาพบรรยากาศข้างนอกมาฝากเพื่อนๆให้เบิ่งกันครับ ใช้เวลาเดินทางอยู่หนึ่งชั่วโมงสามสิบห้านาทีก็ถึงสนามบินภูเก็ตครับ เป็นได้แม่พ่อ ขี่เครื่องบินสำบายบ่
บ่เคยจ้ะ
เออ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 เอามันก็จังซี่ล่ะก็ตกตกใจจักหน่อยเนาะเข้าห้องน้ำก่อนบ่ล่ะ นี่ของผู้หญิงนี่ของผู้ชายครับ พ่อกับแม่เพิ่นบ่เคยมาเนาะครับเนาะเพิ่นมาจากอำเภอเกษตรสมบูรณ์มายามลูกสาวว่าซั่นเครื่องบินก็ขี่ครั้งแรก เพิ่นขอคำแนะนำก็เลยได้ให้คำแนะนำทักทายกันไปคนบ้านเดียวกันเนาะครับเนาะอีสานนำกัน ได้กระเป๋าแล้วลุงก็ออกมาล่อให้เพื่อนเอารถมารับครับเพราะว่าเพื่อนทั้งนี้จัดการไว้หมดเทิงรถเทิงที่พักครับ มารอข้าวนี่มาเป็นแบบ backpacker ครับเพราะว่าสายการบินเขากำหนดให้น้ำหนักคนละบ่เกินเจ็ดกิโลเนาะครับเนาะเลยได้เอาอ่าเป้เอากระเป๋านะครับของไผของมันมาเป็น backpack สบายสบายครับเที่ยวเมืองไทยรอรถครับตอนนี้รอรถอ๋อสวัสดีครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้ยต้องขอบคุณน้อง
อ๋อให้ผมมารถไปเลยใช่ไหมครับเป็นครั้งแรกพี่น้องที่ลุงได้มาขับรถในเมืองภูเก็ตเนาะครับเนาะก็เคยมาหลายเทื่ออยู่ครับแต่กับมาตะโดนหรอละเป็นอ่าสิบปีแล้วมั้งสิบกว่าปีแล้วนะครับที่ลุงบ่ได้มานี่หิวข้าวแล้วพี่น้องข้าวเที่ยงตอนนี้มันบ่ายโมงยี่สิบห้านาทีแล้ว เอฟ ซี แนะนำมาว่าร้านนี้ว่าซั่นแซ่บชื่อว่าร้านพิงง่าพะนะไปไปกินเบิ่งแซ่บอีหลีเตี่ยทางเข้าร้านครับบรรยากาศร้านพิงง่าอาหารมื้อแรกครับที่มาฮอดภูเก็ตเนาะครับเนาะป้าเพิ่นกินข้าวผัดแกงไตปลาแห้งซั่นของลุงนี่สั่งอ่าข้าวคลุกกะปินะครับของภาคใต้ว่าซั่นเพิ่นแนะนำทางร้านแนะนำว่าอร่อยว่าซั่นว่าเอาอร่อยหรือบ่อร่อยก็มากินกันครับซีมเบิงซีมเบิงมาสองคนก็สั่งสองอย่างในที่สุดแล้วก็แบ่งกันอย่างละเคิงครับว่าอันใดแซ่บกว่ากันกินข้าวอิ่มแล้วขับรถมาบ่ไกลครับก็มาถึงสะพานสารสินลุงก็เลยแวะชมวิวอยู่จุดชมวิวสะพานสารสินครับสะพานที่ย่างขึ้นมานี่แหละครับคือสะพานสารสินของแท้ดังเดิมตอนนี้ลุงมาฮอดจุดชมวิวสะพานสารสินครับสะพานเก่าที่เฮาย่างขึ้นมาจุดชมวิวนี่คือสะพานสารสินครับส่วนสะพานใหญ่ๆยาวๆสร้างขึ้นใหม่นี่คือสะพานเทพกษัตรีครับบ่แม่นสะพานสารสินนะครับเด้อสะพานสารสินมีประวัติความเป็นมาก็คือสร้างในสมัยนายพจน์สารสินครับเป็นรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมก็เลยให้ชื่อว่าเป็นสะพานสารสินเนาะครับเนาะส่วนมีตำนานรักสะเทือนใจนะครับ ก็คือมีหนุ่มสาวคู่หนึ่งนะครับมักฮักกันหลาย แต่ว่าถือพ่อแม่กีดกัน ความรักบ่สมหวัง ก็เลยพากันเอาผ้าขาวม้ามัด โตเจ้าของใส่กันแล้วกระโดดลงสะพานนะครับ ลงในท่ามกลางกระแสน้ำมันเชี่ยวกรากของทะเลแห่งนี้แหละครับ เสียชีวิตทั้งสองคนครับเอาตรงนี้เป็นสุสานหลัก นี่คือตำนานความเป็นมาครับ เอามาชมวิวมื้อนี้อากาศเย็นสบาย ลมแห้งครับฝนบ่ตกบ่มีแดด นะครับ พี่น้องอาจจะได้ยินเสียงลมนะครับอย่างรุนแรง อันนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านนะครับ ที่เขาเลี้ยงปลาในกระชังนะครับเนาะหมู่บ้านชาวเล่ มองไปไกลๆนู่นก็สิก็สิเห็นหม่องจอดเรือครับ จอดเรือใบจอดเรือยอดของเขานะครับไกลๆนู่นล่ะ นะครับ อันนี้คือวิวทิวทัศน์นะครับ ของสะพานสารสินครับ ชมวิวทิวทัศน์เรียบร้อยแล้วก็ขับรถข้ามสะพานมาอีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งจังหวัดพังงาครับ เดินทางไปยังวัดศักดิ์สิทธิ์วัดหนึ่งนะครับเป็นวัดสวยงามเอิ้นว่าวัดบางโทงนะครับ ลุงก็บ่เคยไปจักเทื่อดอกเพื่อนเขาแนะนำว่าให้ไปว่าซั่นมีเกจิอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์อยู่หั่นก็เลยอยากไปกราบไปไหว้เนาะครับเนาะไปเยี่ยมชม ฝนตกตลอดทางพี่น้อง นี่แหละมาเที่ยวหน้าฝนนะครับ ทางขึ้นเขาคดเคี้ยว อยู่อุทยานแห่งชาติ ภูตาจอติ กำลังจะไปวัดบางโทง จังหวัด พังงา ขึ้นเขาคดเคี้ยว สงสัยจะมาผิดทางสิริ มาตามทางสิริบอก สิริน่าจะบอกถูกแต่เราไม่เชื่อสิริ สิริบอกให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตั้งนานแล้วเราก็ ไม่เชื่อสิริ เราก็เลย ได้ขึ้นเขาคดเคี้ยว ก็ไม่เป็นไร ไม่มีรถ นะครับทางโล่งๆค่อยๆไปชม วิวทิวทัศน์ไปสวยงาม เย็นชื่นตาชื่นใจฝนตกตลอดทาง มีความสุขหลายลูกกันกันเลยครับรถขึ้นภูขึ้นเขาจังสิ เที่ยวส้มธรรมชาติเย็น ภูเขาอย่างไรพี่น้องนี่คือสูงทางถึงยอดแหลมปิดตลอด พอเห็นกระจกมืด ระหว่างเดินทางมาฝนตกหนักตลอดทางครับก่อนสิเข้าวัดก็เลยเดี๋ยวพักอยู่ร้านขายกาแฟอยู่หน้าวัดนั่นก่อนครับ วัดบางโทงนะครับ เป็น เหมือนพระธาตุจำลองพุทธคยา ที่ประเทศอินเดีย ฝนหยุดตกท้องฟ้าเปิดลุงก็เลยมีโอกาสเข้ามากราบนมัสการนะครับในภายในพระเจดีย์นี่นะครับเนาะได้ทำบุญถวายผ้าครับ ได้ผ้ามาแล้วเนาะครับเนาะก็มากราบพระแล้วก็ถวายจิตอธิษฐานเนาะครับ เสียดายแต่ว่าภาพนะครับที่ลูกถ่ายออกมาเนี่ยวิดีโอที่อัดออกมานั่นหาบ่เห็นครับ สงสัยว่าถ่ายบ่ติดลุงถ่ายไว้ตั้งหลายเด้อครับถ่ายไว้ตั้งโดนตั้งแต่พิธีถวายผ้าจนว่าพันผ้ารอบฐานพระข้างในไหมครับบ่มีให้เห็นเลยเสียดายอีหลี หลังจากพันผ้าทำบุญเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะลุงก็ได้เก็บภาพสวยๆงามๆนะครับภายในพระธาตุพุทธคยาจำลองนะครับมาฝากพี่ฝากน้องให้ได้รับชมกันเป็นศิลปะอันสวยงามอีหลีครับของวัดบางโทงแห่งนี้เนาะครับเนาะ นี่คือบรรยากาศภายในพระเจดีย์ครับ ลุงประทับใจอีหลีได้มาและบ่ผิดหวังเลยนะครับเป็นบุญเป็นกุศลอีหลี เก็บภาพบรรยากาศภายในพุทธคยาจำลองเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะพร้อมกับทำบุญลุงก็ได้ออกมาข้างนอกเก็บภาพสวยๆงามๆพร้อมกับบรรยากาศอันสดชื่นเนาะครับแห่งสายฝนอันชุ่มฉ่ำมาฝากพี่ฝากน้องฝากเพื่อนๆได้รับชมกันครับนี่คือความสวยงามของวัดบางโทงจังหวัดพังงาครับ หลังจากทำบุญแล้วก็เดินทางกลับมายังจังหวัดภูเก็ตครับเพื่อนๆนะครับ มารออยู่ที่ร้านอาหารพาไปกินอาหารพื้นเมืองของจังหวัดภูเก็ตนะครับนั่นก็คือขนมจีนนะครับมีเครื่องเคียงมากมายเลยครับบ่เหมือนบ้านเฮา ขอบพระคุณอย่างสูงสำหรับท่านดอกเตอร์อดุลท่านดอกเตอร์อมรรัตน์ที่จัดหาที่พักพร้อมกับรถไว้ให้ใช้ขอบคุณครับ